มีข้อสงสัย ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ข้างบนเขาน่าจะทำเป็นแผงโซลาร์เซลล์แหละ ก็ถือว่าเป็นที่บังแดดของรถมอเตอร์ไซค์ข้างล่างมันต้องใช้ประโยชน์ได้คือเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แต่ปัญหาก็คือคนอยู่ข้างใน ถ้ารถมากันเยอะๆไม่รู้เขาจะออกยังไง ปัญหาเนี่ยไม่มีการแก้ไข ไม่ไม่รู้จะ มีแนวทางแบบไหนถ้าคนไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้วิธีจอด ก็คงสเปซสปะ มันไม่เป็นระเบียบ ปัญหาก็เลย จะมั่ว นี่แหละคำว่ามั่วได้ตลอด ทุกช่วงเวลา นี่ถือว่าคนยังน้อยอยู่นะเช้าๆถ้าสายๆลองมาดูดิโอ้ย ไม่มีที่จอดหรอกล้นออกกันแทบไม่ได้หรอก ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข นี่ครับคนโพสต์คนที่ติงปัญหาคือคนนี้แหละ ก็ไม่รู้จะแก้ไขกันยังไงนะ เราก็ไม่มีอำนาจแต่ว่าจะไปคิดแทนเขาก็ไม่ได้จะไปคิดแทนเขาถ้าคิดแทนเขามันก็ทุกข์ใจ อย่างเช่นคันนี้เนี่ย จอดอยู่กลางลำเลย กักคนอื่นเขา ก็เข้าไม่ได้คันหนึ่งมาจอดตรงนี้ ก็จะเว้น ช่องรถเข้าออกก็จะไม่ได้ บางทีมีรถมอเตอร์ไซค์ก็ สำคัญนะก็ต้องรู้หลักวิธีในการจอดแหละจอดเผื่อชาวบ้านเขาบ้าง